เรามาตามหา
New Technology มันตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของเรา
New Technology ชอบถังขยะที่มีเซ็นเซอร์เปิดปิด
ซักเสร็จอบเสร็จในตัวเรียบร้อย พับเก็บปุ๊บใส่ได้เลย มันล้ำไปแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันใน Ten Tech Talk อัปเดตเทคโนโลยีไปกับพวกเรา Tenergy Innovation
ไม่ว่าคุณกำลังดูเราในแพลตฟอร์มไหนฝากกดติดตามเราด้วยนะคะ
รับรองว่ามีความรู้แล้วก็มีเทรนด์ใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Central Festival เชียงใหม่ค่ะ
Central Festival ค่ะ ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในโซน
Art Exhibition Galaxy Neon Light นะคะ เป็นโซนที่แบบว่าเขาจัดแสดงแสง
ใช่ เป็นแสงนีออน
แล้วก็ตกแต่งให้มันเหมือนแบบอวกาศอวกาศ
ใช่ใช่ใช่ใครที่สายถ่ายรูปนะคะ
เป็นกาแล็กซี่นั่นเองนะจ๊ะ
มาอัพเลยค่ะ
เราเลือกเปิดที่นี่เพราะมันสวยนี่แหละทุกคนค่ะแต่ว่าเมนหลักที่วันนี้เรามาเปิดคลิปที่เซ็นทรัลเชียงใหม่เรามาตามหา
ใช่ ก็ไม่มีอะไร New Technology
New Technology นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่นี่เขามีเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านกาแฟเมื่อกี้เดินดูแล้วค่ะ
ใช่ เราไปหลายร้านมากเลยค่ะ เพื่อที่จะตามหาเทคโนโลยีให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง คือได้เห็น New Technology นั่นแหละค่ะทุกคน สามารถใช้ในชีวิตประจำวันตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของเรา
ใครที่แบบว่าชอบห้องที่สร้างบรรยากาศเดี๋ยวจะมีไฟหลากหลายสีก็จะมีเป็น
Smart LED ค่ะ เปลี่ยนไฟ LED ได้เนาะ คือเป็น control ผ่านแอปปะแอปพลิเคชันเนาะ
ใช่ค่ะสามารถเปลี่ยนสีของ
LED
หลอดไฟเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันมือถือได้ไปสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยที่ชอบถังขยะที่มีเซ็นเซอร์เปิดปิดได้เองตรงนั้น
ใช่ ก็ มีอะไรอีกคะ ใช่
คือบางเทคโนโลยีมันอาจจะไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่า <laughs> เราก็หยิบยกมาเล่าให้ฟังเพราะว่าคือเราเดินไปเจอเราก็แบบเอ้ยมันก็โอเคนะแบบว่า
มันก็แบบ smart อะ
ถ้ามีเขา ถ้ามีไปไว้ในบ้านอ่ะก็คือก็ไม่ต้องแบบว่าไปโมโหกับฝาถังขยะที่มันแบบ
อ่า
ฉันปิดไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีเครื่องทำน้ำแข็ง
เครื่องทำน้ำแข็งหนูแพ้น่าจะต้องแบบว่ามีไว้ติดบ้านนะคะ
อ่า อ่า
ซื้อบ่อยซื้อเซเว่นบ่อย
น้ำเย็นแหละ
น่าใช่น้ำเย็นนะขอไม่อยากหลุดจากประเด็นนี้เลยอะอะไรขวดขวดแถวเต็มเต็มหลังห้องเลยเอาของมันแห้ง
คอแห้งไปไหน เออเสี่ยวมี่แล้วเราไปไหนต่อ
แล้วก็เดินไป Power Buy คือใครที่เบื่อกับการซักผ้าที่แบบไม่แห้งหรืออะไรเงี้ยเทรนด์ตอนเนี้ยเครื่องซักผ้าที่แบบอบแห้งในตัวเนี่ยมันกำลังมา
อ่า เขา ใช่เขาได้รวบรวมข้อมูลการซักผ้าเนาะอย่างเช่นการฆ่าเชื้อโรคแสง UV อะไรอย่างเงี้ยของผ้าโดยที่ซักแล้วอบภายในเครื่องเดียวแล้วก็สามารถพับเก็บได้เลยซักเสร็จอบเสร็จในตัวเรียบร้อยพับเก็บปุ๊บใส่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อือหือ เออคือไปเห็นร้านที่เขามีแบบว่าเครื่องซักผ้าแล้วก็ซักอบแห้งมาเยอะมากคือธุรกิจนี้แบบเติบโตเยอะๆแต่เขาก็ต้องปรับตัวใช่ไหมคะก็มันก็มีรุ่นที่สามารถซักและอบในตัวแบบแห้งเลยซึ่งแต่ละค่ายก็ทำมาแข่งกันเหมือนกันเนาะนอกจากที่มันจะอบในตัวแล้วก็สามารถแบบว่าแห้งแล้วพับได้เลยเนี่ยมันก็สามารถแบบว่าสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ไม่ว่าเราจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ ในบ้านแต่คืออยู่ไกลเครื่องซักผ้าแต่แบบเรามีสิ่งอื่นที่ต้องทำอ่ะเราก็สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้เลยคือง่ายมาก
อืม อ่า ดูการทำงานของเครื่องซักผ้าว่าซักไปถึงโหมดไหนแล้วแล้วอีกกี่นาทีถึงจะสามารถไปเก็บผ้าพับผ้าหรือใดได้มันก็เป็นแบบอะไรที่มันว้าวเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าความเป็น
ใช่ ใช่ ใช่
IoT มันเริ่มเข้ามาแบบมีบทบาทแล้วก็
ในชีวิตประจำวัน
เออ
ก็คือ
เก๋แล้วก็เจ๋งดีอ่ะ
ใช่เครื่องซักผ้าที่เราพูดถึงนี่ก็คือเราไปดูเหมือนกันแบบการซักผ้าโดย AI ค่ะก็จะมีเซ็นเซอร์
อืม
ในเครื่องซักผ้าผ้าที่เราใส่เข้าไปอ่ะเซ็นเซอร์ก็จะวัดคำนวณผ้าที่ใส่เข้าไปแล้วก็ เราต้องจ่ายน้ำยาปรับผ้านุ่มยังไงจ่ายผงซักฟอก
อืม
ไปเท่าไหร่น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่คือมันจะลดค่าใช้จ่าย กำลังจะบอกว่า AI อ่ะมันมีอยู่ในตัวเครื่องซักผ้าอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เออใช่
แล้วตัว AI เนี่ยเขาจะไปคำนวณปริมาณเสื้อผ้าว่าจะต้องใช้น้ำปริมาณเท่าไหร่ นะคะ หรือจะต้องใช้ผงซักฟอกปริมาณเท่าไหร่
ใช้น้ำ ใช่
โดยเขาจะอ้างอิงจาก
จำนวนผ้าในถัง
จำนวนผ้าในถัง
ใช่โดยมี
แล้วก็ความสกปรกของผ้าด้วย
โดยมีเซ็นเซอร์เป็นตัววัด
นะคะ นอกเหนือจากนี้ <laughs> เขาก็ยังจะจำโหมดที่เราใช้ประจำ
เอ อ ใช่
ก็เหมือนแบบเครื่องซักผ้าของเราก็จะปรับอยู่ในโหมดที่
ที่เราใช้ประจำในทุกๆวันมันล้ำไปแล้วอ่ะอืม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีตู้เย็นที่
ที่ smart มากที่แบบสามารถมองเห็นภายในตู้เย็นได้ว่าของในตู้เย็นเรามีเท่าไหร่เรามีอะไรบ้าง
แบบไม่ต้องเปิด
แล้วก็สามารถทำน้ำแข็งเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม แล้วก็สามารถแบบเชื่อมแอปพลิเคชันได้สามารถดู YouTube ตรงตู้เย็นตรงนั้นได้อะไรได้
ใช่ใช่ เปิดเพลงในตู้เย็นเปิดเพลงที่ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่มีแอปพลิเคชันในตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม และนี่นะคะก็คือเป็นคลิปสั้นๆที่เราอยากจะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับเทคโนโลยีรอบตัวของเรานะคะที่เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้นทำให้เรานั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
และใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตามทุกๆแพลตฟอร์มของเรานะคะ ไม่ว่าจะ Facebook YouTube ว่า IG ของเรา TikTok ของเรานะคะ ทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ เราฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ
พบกันในคลิปหน้านะคะกับ Ten Tech Talk อัปเดตเทคโนโลยีไปพร้อมกับ Tenergy Innovation สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บาย ต่อนะคะเราจะไป แวะเสี่ยวมี่กัน
ไปไหนจ้ะ
ของเล็กๆเลย